เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐค่ะณวันนี้จริงๆเนี่ยเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ขั้นตอนนะคะที่เราต้องจัดทำในส่วนที่เป็น Data Governance เนาะเราแบ่งเป็น5ขั้นตอนหลักๆค่ะขั้นตอนที่1ก็คือการวางแผนและการเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเนาะขั้นตอนที่2ค่ะก็คือในเรื่องของการทำชุดข้อมูลพร้อมคำอธิบายข้อมูล ก็คือData Set กับ Data กับ Metadata นั่นแหละคือขั้นตอนที่2ของเราในส่วนที่3ค่ะก็คือการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยจากที่เราได้มีการจัดทำและมีการ cleansing มีการจัดประเภทข้อมูลมีการให้คำอธิบายชุดข้อมูลเรียบร้อยแล้วนำข้อมูลตัวนี้ไปขึ้นบัญชีข้อมูลก็คือขึ้นทะเบียนนั่นแหละแล้วก็มาสู่ในส่วนที่4ค่ะก็คือการให้บริการบัญชีข้อมูลผ่านระบบ นามานุกรมของข้อมูลภาครัฐเนาะแล้วก็ขั้นตอนที่5ค่ะก็คือการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์จริงนั่นแหละ ส่วนที่เราจะโฟกัสหลักๆเลยเนาะก็จะเป็นในขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2ที่เราจะมาทำกันในอาทิตย์หน้านี้ที่เราจะวันนี้เราต้องกลับไปเตรียมตัวด้วยแหละแล้วก็ทำการบ้านกันเนาะเพื่อ วิ่งสุดท้ายแล้วขั้นตอนทั้งหมดที่เราจะทำเนี่ยจะมีเป็นผลพวงไปสู่ในขั้นตอนที่5ก็คือข้อมูลที่เราทำนะวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ ประโยชน์อื่นๆต่อไปนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นส่วนสำคัญเลย เนาะก็คือขั้นตอนที่1ก่อนที่เราจะวิ่งไปหาสิ่งที่เรียกว่า Data Set เนาะหรือว่าชุดข้อมูลของเราหรือ Metadata คำอธิบายข้อมูลของเราได้เนาะเราจะต้องมีการวางแผนแล้วก็การเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างที่ส้มบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเราจะเห็นอยู่แล้วแหละว่า ในการจัดทำชุดข้อมูลนะคะหรือการทำตัวคำอธิบายข้อมูลใน Metadata เนี้ย ต้องมีรายละเอียดมากมายเนาะที่จะต้องใช้ใส่เพื่อความครบถ้วนสมบูรณ์หรือเพื่อใช้อธิบายข้อมูลชุดนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ขั้นตอนที่1วันนี้เราอาจจะต้องกลับไปประชุมทีมกันละว่าเราจะเตรียมกิจกรรมไหนมาหรืออาจจะบางท่านที่เคยแจ้งกับทางพี่บัวไปแล้วเนาะว่าเตรียมข้อมูลชุดนั้นชุดนี้เราอาจจะต้องไปดูรีวิวนิดนึงนะคะว่าข้อมูลชุดที่เราเลือกมาเนี่ยมันพร้อมไหมที่จะมาทำตัว Metadata หรือตัว Dataset นี้หรือจริงๆแล้วเป็นภารกิจสำคัญ หลักของทีมเราหรือเปล่าอันนี้อาจจะต้องไป พิจารณาเพิ่มเติมทำการบ้านกันในวันนี้ไปประชุมทีมกันเนาะก็คือขั้นตอนที่1เราจะเริ่มในเรื่องของการวางแผนและการเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องค่ะก็คือว่า ตัวแรกเลยเนาะก่อนอื่นเราจะต้องเลือกประเด็นสำคัญก่อนก็คือ pain point ก่อน ถ้ามองของเรานะวันนี้ของเราคือในหน่วยงานระดับกระทรวงและกรมเนาะเราก็จะเลือกจากภารกิจหลักของหน่วยงานหรือว่าตัวชี้วัดตามยุทธศาสตร์ของหน่วยงานเราหรือพูดง่ายๆว่าวันนี้ค่ะแต่ละทีมของเราเนี่ยที่มาเข้าเรียนคลาสนี้เนาะ มีภารกิจงานหลักเป็นอะไรวันนี้เราต้องปลายปีหรือว่าครึ่งปีหรือว่า quarter นี้เราจะต้องตอบโจทย์อะไรบ้างอันนั้นแหละค่ะคือประเด็นสำคัญเนาะก็คือ pain point หรือเป็นภารกิจหลักเป็นกิจกรรมหลักที่วันนี้ เราน่าจะต้องเลือกมาทำในส่วนที่เป็นตัว Data Set แล้วก็ Metadata ต่อไปเนาะถ้าอันนี้อาจจะไกลตัวเราขึ้นไปนิดนึง อันนี้เป็นหน่วยงานระดับจังหวัดและตัวนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องเลือกชุดข้อมูลที่เป็นประเด็นสำคัญเลย ที่ตอนนี้ทาง ผู้บริหารของเราเนี่ยมีให้ความสนใจหรือเป็นประเด็นที่ไปตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของจังหวัดก็ได้เนาะหรือ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นต้องตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของจังหวัด แต่เป็นประเด็นที่ส่งผลต่อประชาชนเนาะในพื้นที่นั้นๆ เพราะวันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปหน่วยงานรัฐของเราเนาะก็คือการให้บริการประชาชนนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ประเด็นพวกนี้อะค่ะสามารถนำมาเลือกเนาะ ใช้เป็นภารกิจที่เราจะนำมาจัดทำตัวบัญชีข้อมูลภาครัฐได้นะคะ ก็คือขั้นตอนที่1เราต้องไปวางแผนแล้วก็เตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ โอเค ถัดไปค่ะ ในขั้นที่2ค่ะ ก็คือเราจะมาเริ่มแล้ว เมื่อกี้เราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนาะ เรามีชุดข้อมูลที่เราเลือกมาเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะฉะนั้นขั้นที่2เราจะมาเริ่มการจัดทำข้อมูลกันแล้ว พร้อมชุดข้อมูลพร้อมคำอธิบาย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำจริงกันในอาทิตย์หน้าเนาะที่เป็นเวิร์กช็อปของเรานะคะ ก็คือว่า ก่อนที่เราจะไปหา Data Catalog ได้เนี่ย จะประกอบจากส่วนสำคัญเลยนะคะ2ส่วนด้วยกันก็คือ Template 1 และTemplate 2 นะคะ ก็คือในส่วนที่เป็นData Set กับ Metadata นะ ตัวนี้เพื่อไปจัดทำในส่วนที่เป็น Data Catalog เพื่อนำไปใช้งานต่อได้ในอนาคตเนาะ พูดง่ายๆเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง Data Set เนี่ยอาจจะง่ายเนาะก็คือการที่เราเลือกชุดข้อมูลมาแหละ แต่ว่าตัว Metadata เนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่ มีความซับซ้อนนิดนึง แล้วก็ต้อง มานั่งรีวิวนั่งดูกันเลยแหละว่าสิ่งนี้ใช่สิ่งที่เรียกว่า Metadata ไหม เพราะฉะนั้น Metadata ค่ะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งมันก็คือสิ่งที่ใช้อธิบายชุดข้อมูลที่เรากำลังเลือกมาเนาะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลชื่อประเภทหรือรหัสข้อมูลต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้2ตัวนี้ก็คือ Template 1 และ 2 ก็คือ Dataset และ Metadata ค่ะ จะเป็นส่วนที่เราจะทำ เนาะจะทำกันเพื่อ ไปสู่ Data Catalog เนาะค่ะ ทีนี้โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้พอเห็นภาพกันแล้วเนาะว่าอาทิตย์หน้าค่ะ เราที่จะมาเริ่มทำเวิร์กช็อปกันจริงๆกำลังจะเริ่มจัดทำในสิ่งที่เรียกว่า Data Governance ละก็จะเริ่มจัดทำในสิ่งที่เราเรียกว่า ศูนย์ข้อมูลกลางนะคะ ที่เราจะใส่ไปเนี่ย ที่เราต้องมานั่งจัดทำตัว Data Catalog เนี่ย จะมีจุดที่ ทีมของเราเนาะ แล้วก็ กรมของเราจะต้องทำอะไรบ้างหลักๆอะค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันณวันนี้เราจะเริ่มจาก template 1 และ 2 ก่อนที่เราจะต้องทำก็คือการจัดทำ Data Set แล้วก็ Metadata เนาะ สำหรับตัวนี้